โอเคนะครับวันนี้เราอยู่กลุ่ม LowGrade Official เหมือนเดิมผมได้ทำการโพสต์คลิปลงไปนะครับว่าให้ทุกคนเนี่ยเวลาเจอผมใน map ให้หยุดนิ่งนะครับถ้าอยู่ในสายตาของเราห้ามขยับและก็ถ้าหากขยับนะครับเราจะยิงทันทีแล้วก็ให้ทุกคนใส่ชุดสีเหลืองมากันคนเกรียนที่ไม่ได้อยู่ในกลุ่มของเรานะครับ โอเคตอนนี้ครบแล้วนะครับ20คนนะเดี๋ยวเราจะเริ่มเลยมาดูกันว่าเวลาเห็นเราเนี่ยเขาจะหยุดนิ่งไหมแบบมาดูนะถ้าลงไปปุ๊บมันจะหยุดไหมนิ่งไหม นิ่ง นิ่ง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 โอเคโอเค
เอาคนนี้ไม่นิ่งอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนิ่งนิ่งเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหยุดนิ่งเฮ้ย เฮ้ยหยุดนิ่งหยุดนิ่งหยุดนิ่ง ทิ้งปืนทิ้งปืน
นิ่ง <laughs> เฮ้ยเจอกับระเบิดแล้วพี่เจอกับระเบิดแล้วเจอกับระเบิดแล้วเปียไปเปียไปไอ้นี่พี่ไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่นิ่งไอ้นี่นิ่ง
มีคนเดินอยู่เนี่ย โอ้โห แบ๊กมือวางดีกว่าเดี๋ยวแสงมันบัง
มีปืนเปล่า
ล้อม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 ไว้ล้อมไว้
ไอ้เหี้ยกูเอง
อ้าว
กูลืม
มันหัวเราะมึงแน่แบ็ค ไอ้แบ็คไม่
ลืม
เฮ้ยเฮ้ยอะไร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  อะไรบอกว่าอย่าวิ่งอย่าวิ่งในสายตาพี่อย่าวิ่งในสายตาพี่ง่ายง่ายนี่ตัวอย่างอ่ะขยับมึงขยับเหรองั้นเอาไปนัดหนึ่ง เอาไปนัดหนึ่งขยับเอาไปนัดหนึ่งล้อมไว้นี่ก่อน ลาก่อน โมเดล
อ๋อ
หุ่นโมเดลแบ็คฮัลโหล
วางไว้ตรงตีนมาเลยพี่วางไว้ตรงตีนได้ปะวางไว้ตรงตีนเลยเหรอ
ฮัลโหล
<laughs>
โอ้โห
พี่อยู่คงกระพันปล่อยปล่อยเข้าไป
อุ้ยมันจะทบสถานไม่มีกระโดดไม่มีอะไรเลย
เออปล่อยเข้าไป
เอาคนละลูกดีกว่าเอาให้คนละลูกดีกว่าแบ็คเอาคนละลูกเอาคนละลูก
อยาก ดู airdrop ว่ะอยากดู airdrop ว่ะเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยไอ้นั่นมันขยับว่ะเฮ้ยไอ้นั่นมันเฮ้ยหลบหนีว่ะมันหลบหนีเก่งเหรอเก่งหยุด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 
โอเคไปมาต่อไปต่อมาต่อไป
โอเค ขยับว่า
เอ้ยอย่าว่าน้องอย่าตะกี้เยอะเลย
ไอ้น้องพี่เอามาให้อันนึงปุ๊บ้
โอ เดี๋ยวดูเต็มเลย
ตุ้ม
ไอ้ไม่ตายคนละอันคนละอันคนละอัน
คนละอันคนละอันก็แจกแจก ตุ้ม
<laughs>
ตุ้ม
เออตรงไปตรงโขดหินพี่
ใครขยับนะใครขยับนะแอบดูแอบดูแอบดู แอบดูแอบดู มึงดู
เฮ้ยไม่เห็นพี่ไม่
มึงเดินมาตรงนี้มึงเดินมาเนี่ย เดี๋ยวย่องย่องย่อง โอ้อะโหลอะไรรอ
ฮัลโหล
อะไรรอ
เฮ้ย เออ
อะไรรอฮะ
อ้อมไปอ้อมอ้อม
ฮะอย่านะอย่าให้พี่รู้นะน้อง เอาเรียกโซนมาแล้วเอาไอ้เหี้ยแล้วเอา
เออไม่รู้ไม่รู้
แล้วเอาแล้วใครจะตายมึงดูไอ้กลางนั่นแบล็คกูเข้าบ้านแล้วเหี้ยโอเค ดูสองเฮ้ยนั่นเข้าบ้านนะ มึงยืนดูผู้หญิงคนนี้ รอดไหมโอเครอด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 น้องดูในมือพี่ดิน้องนี่ดูใกล้ๆดิดูใกล้ๆดิดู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 
เร็วเร็วเร็ว
อ่ะมอบของขวัญให้ยืนนานละ <laughs> ต่อหน้าต่อตาเลยเราดูต่อหน้าต่อตาเลย
ระวังไอ้ดอกมันแบบเด้งขึ้นหัวเลย
โอ้ยไม่โดนหรอก มาแล้ว ไหนๆก็จะตายแล้ว ไหนๆก็จะตายแล้ว ลาก่อน
ลาก่อน
อ้าว
ป้าบอก
เฮ้ยแม่งเอ้ย
แล้วมันจะทิ้งกับพี่ บอกแล้วไม่ตายหรอก ระวังไอ้ดอกมันแบบเด้งขึ้นหัวเลย
โอ้ยไม่โดนหรอกเอา airdrop มันเด้งได้ไงวะ แม่งเอ้ย airdrop เด้งไอ้สัส สุดยอดจริงๆเลยกรรมตามสนองไม่เป็นไรหรอกมึงก็ตายเป็นเพื่อนกูอยู่
โอ้ย
ตายก่อนด้วย
เฮ้ยหยุดดิน้องหยุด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 
ไอ้แบ็คเริ่มใช้อำนาจมืดแล้ว แบ็คคิดยังไงกับการที่เราแบบไม่ทำอะไรใครแล้วก็รอท้ายวง แล้วพวกมันไม่สามารถวิ่งเข้าวงได้แบ็ค
เออว่ะเราอยู่กลางวงเลยพี่
วิ่งอะไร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 อย่าน้องอย่าพี่บอกให้ยุงนิ่งได้เปล่าเฮ้ยอะไรอะไรอะไรหยุดนิ่งหยุดนิ่ง ลากหัวลาก ป้าป้าปัง ปังปัง เสียวไหมเสียวไหม ปังปัง ซ้อมซ้อมแม็กคุณเอาไว้ซ้อมไปซ้อม ต่อยต่อยต่อยยับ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 
เฮ้ ยใจเย็นก็ตาย
เฮ้ยเลสวนเลสวนเลสวน สวน
ไอ้โซนไอ้โซน
สวนหาบ้านหาบ้านหาบ้านหลบนี่นี่เลสวนมาเลสวน
ไอ้โซนไอ้โซนเฮ้ยผมหาบ้าน
เลสวนมาโว้ย ตูบตูบตูบใครตายเอ้ยเอ้ย
โอ้ยแย่แย่
เอ้ย ตาย เลสวน
แย่
โอเคตายไปหนึ่ง
โอเค พี่ เฮ้ย
เสียวเสียวเสียวเฮ้ยแบ็คนอกวงแบ็คไอ้พวกนี้นอกวงหมดเลย
ไม่วงมันยังไม่แรงพี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันหยุดนิ่งไงถ้าหยุดนิ่งยังไงก็เสร็จเราอยู่ดีนี่เรามาดักวงเลยเรามาดักวง
อ๋อ เดี๋ยวขอวงเลยว่ะ
ถ้าเขาวิ่งมาถ้าเห็นเรายังไงต้องหยุดไว้ เสร็จกูพวกมึงตายไอ้นี่ก็อยู่นอกวงแบ็คนี่อยู่นอกวงเหมือนกันเราอยู่ในวง
นี่เราอยู่ในวงเราอยู่ในวงตรงนี้เราอยู่ตรงนี้พี่เราอยู่
ใช่ใช่เราอยู่ในวงเราอยู่ในวงอย่าขยับนะเราอยู่นอกวงเยอะไปไม่รู้ด้วย
เฮ้ยสามคนแล้วพี่สามคนทางซ้ายอีกหนึ่ง
เฮ้
เฮ้ยขอลิงขอลิงเอ้ยเฮ้ยลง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 เฮ้ยลงเฮ้ยลง
ย ลงเลยลงเลยลงเลย ลงเลยลงเลยลงเลย
เฮ้ยสี่คน
ตายแน่ๆเลยมึงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขยับอะไรอะ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
้ ยอะไรอะไรอะไรอยากตายลูกปืนหรือตายวงปั๊มยาเว้ยมีปั๊มยาด้วยมีปั๊มยาด้วย
อะไรอยาก
ไปเลยไปเลยเฮ้ยอย่าวิ่งแตกสวย
นี่ ดูไว้ดูไว้
ตาย ตายหนึ่ง
ผมอยากเห็นแอดับไหลว่ะ
เฮ้ยพี่ไม่ได้โยนใส่น้องนะมันเป็นอุบัติเหตุอะไรเงี้ย
แต่มันพุ่งเกินอะไรเงี้ยแต่มันพุ่งเกินระวังนะ
เดี๋ยวกูออกความด้วยเดี๋ยวตายอีกเหี้ยอุบัติเหตุคือได้ทุกเมื่อ
เอาไม่หลบหรอกน้อง
พูดไม่ฟังไงพูดไม่ฟังไงตายแล้วนะ
เฮ้ยหลบสิหลบสิหลบสิ
หลบดีอ้าว ไป แต่เย็นๆก่อนกิ่งมาหยุดวะมึงลองเอาขาไปแตะดิ
โอ้ยตายนะเอาลองดูเล่นๆ
ขาไปแตะ ไอ้แม่กูกับวิ่งเข้าไป เฮ้ยโดนนิดเดียวยังไม่ใช่เหรอแบ็ค
ลองดูลองดู
ดูไว้ดิเห็นป่ะข้างหน้าอะไรนั่นข้างหน้าอะไรนั่นอะไร
ดูดูดู เอ้ยนั่นอะไร
นั่นนี่อะไร
เออนี่อะไร
นั่นอะไร นี่อะไร เอาล่ะตอนนี้ผมจะอยู่กึ่งกลางของวงนะครับกึ่งกลางวงอยู่ไหนเอ้ยนี่เอาล่ะบึกอยู่ด้านนะ
เป็นคนอยู่ข้างในพี่
ห้ามเข้านะพวกมึง เฮ้
ไป
ยอย่าน้องอย่า
ทางขวาทางขวาทางขวาซ้าย
ตามกฎกติกาโอ้ยนั่นอยู่อย่างไกลเลยอีกนิดเดียวโดนวงตอนนี้ใครขยับเราจะเริ่มยิงนะครับเราจะยิงจนกว่าเขาหยุดขยับนะตอนนี้เหลือ10
เอ้ย
คนนะครับไม่รู้ว่าอยู่ไหน
ยิงยิงยิงขู่พี่ยิงขู่ยิงเรื่อยๆเลยยิงขู่
ครูครับครูครับห้ามเข้าครับ
ขู่ครับขู่ บริการโดน
ไอ้นั่นโดนเอ้ยไอ้นั่นไปไหนวะ
เฮ้ยเป็นไหนวะ
ไอ้นั่นหายไปไหนวะ
อ้าวไอ้ยี่ไปหากระสุนเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยหยุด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 
เฮ้ย เฮ้ยหยุดหยุดเฮ้ยเฮ้ยเออนี่ไม่ฟังน้องไม่ฟังไง
แตก สวย ใครวิ่ง เราจะยิงนะครับเอ้ยตายเปล่าตายเปล่า
ได้ป่ะได้ป่ะน้องได้ป่ะตาย
ตายเปล่าตายเปล่า โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ตายตายได้สามคน
ลาก่อนน้องลาก่อนลาก่อน
เอาคน เรียบร้อยเรียบร้อย
เอ้ ยยิงนะยิงนะยิงนะหยุดนะหยุดนะเฮ้ยเอา
เรียบร้อย พี่ตัวสุดท้าย
หายไปได้หมดแล้วอ้าวรางวัลสำหรับคนเหลือคนสุดท้าย
เออ รางวัลน้อง
สำหรับคนเดียว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
นี่ไง
เอ้ยนี่ไง
นี่ไงสัตว์นี่ไงสัตว์วิ่งเหรอบอกว่าอย่าวิ่งบอกว่าอย่าวิ่ง
นี่ไง นี่ไงเหลี่ยมเหรอ
แอด เบรกไม่อยู่เสียวเปล่าเสียวเปล่าเสียวเปล่า
เอ
เอ๊ะ
จะไปไหนล่ะ
Fly out to the moon สักกะลา on the band new ไปเอา to the moon
<laughs>
Fly out to the moon
เฮ้ยเชียร์บ
สักกะลา on the band new.
ู